มันมีซุปไก่กับซุปกระดูกหมู นั่งไหนอ่ะนั่ง
มาแล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น signature ของทางร้านนะครับ tamashii ramen นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโทคัตสึราเมง with black garlic oil นะครับ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวลองมารีวิวดูนะครับ
ชิมก่อนค่ะ ชิมก่อนแป๊บนึงเผื่อซุปมันร้อน
ร้อนจะลวกปากนะครับ
ลวกปากเดี๋ยวก่อน
ปกติก็ลวกปากทุกครั้งอยู่แล้ว อืม
กินเถอะกินเถอะเดี๋ยวมันร้อนๆ
กลมกล่อม อ่ะ เดี๋ยวจะชิมดู
อ่ะชิมดูสิ
<coughs> ก็ในส่วนของทงคัตสึ black garlic oil นะครับ เส้นมีความเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็น้ำซุปก็เข้มข้นดี ก็ถือว่าอร่อยเลยครับ เมื่อกี้ได้ลองชิมทามาชิราเมนนะครับ
ลองชิมดู
น้ำซุปนี่คือค่อนข้างแบบหอมมันเลยอะครับ แล้วก็มีฟองมาเลย เดี๋ยวดูนะฮะ นี่
เนี่ยค่ะ
ได้กลิ่นแค่กลิ่นปูด้วย <laughs> รู้มีไหม
รสชาติอร่อยเลย
อืม อร่อยมากครับ ถ้ามาร้านนี้อย่าลืมลองดูนะครับ tamashii ramen signature ทางร้านเลย
ไม่เป็น signature ของเขาด้วย
อืม อ่ะ นี่ก็หมดนะครับ นี่ก็หมดนะครับ เมื่อกี้ลองถามเชฟแล้วนะครับ ก็คือ tamashii ramen signature ของทางร้านนี้ก็ใส่กุ้งไปด้วยนะครับ ก็เลยน้ำซุปมีความหอมกุ้งอ่ะ แล้วก็น้ำซุปก็มีความเข้มข้นหอมมันมาก เส้นก็เหนียวนุ่ม มากินที่ร้านนี้อร่อยกว่าตอนที่สั่งไป ส่งที่บ้านกับ Grab มากเลย อืม อ่ะ เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อืม ก็อร่อยมากอ่ะ ก็คือ
อร่อยอร่อยมาก เออ อืม
อร่อยจะพูดไม่ออก คือไม่เคยกินรสชาติเนี้ย อร่อยระดับเทพเจ้าเลยแหละ tamashii ramen นี่แหละครับ ถ้ามาก็คืออย่าลืมลองสั่งดูนะครับ อร่อยมากนะครับ confirm นะครับ ก็ร้านอยู่ในซอยประชายินดีซอยสองนะฮะ ก็อาจจะหาที่จอดยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ลองมาดูนะครับ อร่อยมากครับ ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ